วัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ซื้อของออนไลน์ครับ วันนี้ซื้อมาไปประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบบาทมั้งตัวหนึ่ง ช่วงลดราคานะเป็นบอร์ดตัวนี้ เอ่อ รับไฟประมาณ สามจุดเจ็ด ประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ห้า เสียบแฟลชได้ได้นี่ตัวนี้ผมใช้จากโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ จากข้างบนลงมา แผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดวัตต์หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ มันวัดได้ ใช้มิเตอร์วัดอ๋อเนี่ย แล้วก็ต่อออกมาจากนี้ ตัวนี้ออกมาก็สาม สามโวลต์นะครับ สามจุดเจ็ดเหมือนกัน แล้วมาเข้าแผงตัวนี้ พูดไม่ถูกไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่ นี่ครับ แล้วก็มาต่ออย่างนี้ แล้วก็ดันไฟออกสิบสองนะครับ ผมมาใช้กับตัวนี้ ก็ได้อยู่นะ
เรามาดีกรีและว่าแต่เป็นเพื่อนกันชารี ลองดูอีกทีเฮ้ยเฮ้ยตอนนั้นเรามองไปเห็นพี่หรือว่าตอนนั้นเราเป็นพี่ตาดีโอ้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 ตาเริ่มไม่
มันตรงนี้ มาอยู่ในไร่นะครับ ไม่มีไฟนะครับ
โดนไปสองสามที
อันนี้ไม่ใช่บ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำ แต่เอาเครื่องเสียงไว้ในห้องน้ำ พอได้ฟัง
ทำไมมันเมาอย่างนี้ Let's go
ใช้ได้เลยครับบอร์ดตัวนี้
คนไหนยังไม่เมา
แนะนำเลยนะครับ ไม่ร้อน
เริ่มไม่ค่อยเหมือนเดิม
มันจะมีบอร์ดอีกตัวหนึ่งเล็กๆนะครับ สีสีน้ำเงิน ที่ว่าจะมี volume ปรับ เอ่อ อันนี้ก็มี volume ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ เห็นไหม นี่ครับ volume volume มี volume ปรับตรงนี้ แต่ผมใช้แค่ประมาณสักสิบ ถ้าใช้สิบสองผมไม่ มันแตกๆ เหมือนไฟมันไม่พอ แต่ว่านี่ก็ใช้ประมาณสิบ สิบโวลต์นะครับ
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
ใช้ได้เลยครับ
ใช่ไหม
ต่อจากจากโซลาร์เซลล์เลยครับ นี่เปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ อ่า นี่สิบ สิบโมงแล้วครับ ผมเปิดตั้งแต่ อ่า อะไรนะ แปดโมง แปดเก้าสิบ มาใช้โซลาร์เซลล์ มันวัดไม่ได้นะ ผมจะวัดให้ดู เนี่ย นี่ไฟ ไฟมันออกมา สามจุดเจ็ด ศูนย์
โดนไปสี่ห้าที
อยากวัดตัวนี้ให้ดูจังเลยแต่มันแตะไม่ได้
ทำไม
ช็อตแผง
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้
ไม่ดันไฟเท่าไหร่
ส่งไม่ได้
อ๋อ
ขอบคุณ มือแซกด้วยนะฮะ มือแซก
เนี่ยผมดันไฟออกแค่เนี้ยสิบกว่า แต่เคยปรับถึงสิบสองปรับถึงอะไรแล้วตอนนี้มันจะกระพริบ แต่ผมปรับไว้แค่สิบ
ก็ฉันชอบคุณแล้วมันผิดหรือไงก็ฉันรัก
ประมาณนั้นครับ ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้แผงตัวนี้ใช้ได้เลยครับ แนะนำเลย เนี่ยใช้ได้ตัวเล็กๆ ต่อไม่ยากครับ ไฟเข้า สามจุดเจ็ด ออกแล้วแต่จะปรับเอาครับ อ่า ใครเห็นว่าดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ